โอเค จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเด็กๆต่อไป
เสร็จ
วงจรสี
อันนี้ต้องเป็นอะไร เป็นอะไรเขียวอะไร
เขียวกับน้ำเงิน
โอเคเขียวกับน้ำเงิน เขียวน้ำเงินใช่ไหมเราต้องเอาเรียกสีขั้นที่3ต้องเอาชื่อสีขั้นที่2เป็นหลักใช่ไหม
ผมจะเอาสีขั้นสุดท้าย
ตามด้วยสีขั้นที่ 1
เนี่ยเป็น
ขั้นที่สี่
เขียว
น้ำเงินไปอยู่กับอะไร
สี่ขั้นที่
น้ำเงินหรือแดงไปอยู่กับสีไหนมันจะทำให้เข้มขึ้นโอเคไหม
นี่คือสี่ขั้นที่สี่ ซึ่งเราต้อง
ไม่มีสีขั้นที่4
สี่ขั้นที่สี่เราเอาสีทุกสีมาผสมกันอย่างอื่น
สีวัตถุธาตุอ่ะเอาสีทุกสีมาผสมกันดูดิได้สีดำสีเทาไหมผสมกันดิ นี่
สี
อันนี้เป็นแดงกับ
เอาสีแดง
เอาสีเหลืองเข้าไป เอาสีเหลืองเข้าไปในสีนี้
มาผสม กันเอาสีแดงมา
เยอะๆเลย
หลังจากนั้นก็อะไร เอาสีม่วง
ไหนใช่ไหมเริ่มดำยัง
ม่วงมาใส่
เริ่มออกดำออกเทาไหม นี่เอานี้ต้องเป็นสีนี้ต้องเป็นสีนี้เห็นไหมตามสีผสม
แล้วก็เอาใส่
ครับมันยังออกไม่นี่เลย แป๊บหนึ่งนะ
ครูผสมให้เยอะๆเลย
โอเคอย่าเตรียมตัวมาปั้นกันเดี๋ยวครูจะถาม
เว้ย
ครูไม่ได้เป็น ครูบอกว่าถ้าตัดผมมันต้องเสียตังค์ก็เลยไม่ตัด เข้าใจ
โอ้ยมีตังตัดผม นี่ออกดำเนี่ยเด็กๆเห็นไหม
พอแล้ว
ถ้าไม่มีสีดำเอาสามสีมาผสมกันโอเคไหม
งั้นผมขี้เกียจละ
ขาดแล้วขาดแล้ว
ผมขี้เกียจละตอน
โอเค
นี้เป็นคนแบบใจกล้าขี้เกียจ
สีรวมกันเป็นสีอะไร
เนี่ย
โอเค
ผมจบเลย
ก
ทีเดียวจบ
็ได้การผสมสีหลักๆก็มีอยู่3สีแล้วคุณพ่อครับเดี๋ยวเรื่องสีขั้นที่3นี่อย่าเขาโตขึ้นเดี๋ยวเขาก็จะรู้เองแต่รู้ให้เขาเรียกแค่
จบละ เอ้า
ตัวเองก็ต้องกินน้ำไม่ใช่เหรอ
สีขั้น
เอาไหนสู้มาเจ๊
เนี่ยครับคุณพ่อครับผมทิ้งไว้ให้แล้วนะครับทิ้งการผสมสีให้หมดแล้วครับ เดี๋ยวครูจะถามหน่อยจบเรื่องสีละมาเลิกเลอะเทอะกันละ
แล้วก็เป็นดินน้ำมัน
โอ้ปวดหัวเลย
อันนี้ครูให้
โอเคครับ โอ้ครูใช้มา1 ปีแล้วเอาไปใช้ต่อกันด้วยนะเด็กๆ
เดี๋ยว
เดี๋ยวครูถามหน่อย
ครูใช้มาเป็น10 ปีแล้ว
ครับผมเห็นไหมสีน้ำ
ไม่ครูเก็บไว้เอาเราก็ซื้อมาเราก็ไประบายที่บ้าน
อ่ะ
นาน
คอยพี่กำปั่นสีขั้นที่1มีสีอะไรบ้างเด็กๆ
สีขั้นที่หนึ่งมีสี
มีสีอะไรมีสีอะไร
แดง
นี่ไหมตูดอยู่นี่หมดแล้วใช่ไหมมีสีอะไรบ้างแดงอะไรครับ
แดงเหลือง
มี3สีอ่ะมี3สีดูดี
แด
แดงเหลืองอะไร
งเหลืองส้ม
แดงเหลืองน้ำเงินนี่เนี่ยตัวเลขมีอยู่
สีขั้นที่หนึ่ง
แดง
มาผสมไม่ได้
มีสีอะไรบ้างสีขั้นที่หนึ่ง
พอ4 โมง
สีขั้นที่หนึ่งผสมไม่ได้ ต้องซื้อเอาสีขั้นที่สอง เอา
เอาสีขั้นที่หนึ่งมา
ที่หนึ่งผสมกัน
ครูถามอีกทีสีขั้นที่หนึ่งมีสีอะไรบ้าง
สีขั้นที่หนึ่ง มีสี แดง แดงเหลืองน้ำเงิน
สีขั้นที่สองมีสีอะไรบ้าง
มีสี ส้ม
นี่ไงเขียนไว้หมดแล้ว มาระวังชนที่เขาดิเด็ก
มีส้มเขียวม่วง
โอเคมาพูดพร้อมกันจะจบเรื่องสีแล้วเดี๋ยวเราไปงานปั้นกัน มา ครับปั้นแป๊บหนึ่งให้ต่อยอด อันนี้ได้หยุดยาวได้ครับอยากเรียนตอนไหนอีกได้เลยครับเอามานี่เด็กๆสรุป สีขั้นที่หนึ่งมีสีอะไรบ้าง
สีขั้นที่หนึ่ง
หนึ่งมีสี
มีสีแดง
แดง แดงเหลือง
สีเหลือง
แล้วก็สีฟ้า
แล้วก็สีน้ำเงิน
ไม่ฟ้าครับน้ำเงินครับ น้ำเงินนะแดงเหลืองน้ำเงินเรา
แดงเหลืองน้ำ
สีขั้นที่หนึ่ง
สีขั้นที่สองมี
มีสีแดง
ส้ม
เฮ้ยแป๊บนึงใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนสีขั้นที่หนึ่งมีอะไรผสมกันได้ไหมเด็กๆต้องซื้อเอา
เหลืองน้ำเงิน ไม่ได้
ต้องซื้อเอา
ใช่ไหม
ใช่
อ้าวเก่งมากสีขั้นที่สองมีสีอะไรบ้าง
สีขั้นที่สองมีสีส้ม ส้มเขียว ส้มเขียวม่วง
โอเคครับผสมกันของสีขั้นที่เท่าไหร่
ผสมกันของสีขั้นที่หนึ่ง
โอเคเก่งไหมอาตีมือตีมือตีมือ
ไม่เห็นตอบอะไรเลย
นี่ครับให้สูตรไปแล้วนะครับแล้วก็สีขอถามอีกเรื่องหนึ่งสีขั้นที่สาม
สีขั้นที่สาม
ขั้นที่สาม
ให้เอาสี ที่อยู่ใกล้ๆมารวมกัน
ต้องเรียกยังไงเอาสีขั้นที่
สีขั้นที่หนึ่งกับสีขั้นที่สองมารวมกัน
เอาสีอะไรขึ้นต้นก่อน
สีขั้นที่หนึ่ง
สี่
สีขั้นที่สองขึ้นต้นก่อนตามด้วยสีขั้นที่หนึ่งไหนลองเรียกดิสีส้มส้มเขาเรียกส้มอะไร
ส้ม
ส้มอ่อนส้มแดง
ส้มแดงอันนี้ อาจจะเยอะเลย
ไม่มันกด
สวัสดีครับ
เอานี่มา
เรื่องปั้น
ไหนเอางานวาดที่เราวาดมือออกมาดิ คุณพ่อเอามาไหม
ทำหาย
เอามา
ทำหาย ทำหายแต่วาดใหม่ก็ได้ เพราะเราวาดใหม่ได้อยู่แล้ว
เพราะว่าไม่ต้องวาดไงเดี๋ยวเราจะปั้นตามแบบที่เราวาดไว้ครั้งที่แล้ว
แต่ยากไหมอะ
อันนี้เดี๋ยวทวนก่อน เอ้ยเด็กๆเด็กๆวางลิ้นมันก่อน เวลาวาดรูปอะ แรงเงาอะช่องหนึ่งอะเราต้องทำไม แรงเงาทีละช่องไหม
ใช่
แรงเงาทีละช่องมันก็จะนูนขึ้นมาใช่ไหม อ่ะอย่าพูดครับ สีสงสัยครูไอ้นี่เมมหมดแล้วมั้ง
ไม่ครูผมทำเอง
โอเคครับ
กูเมมเต็มหมดแล้ว
คราวนี้เราเห็นแต่ละช่องเราลองเอาดินแต่ละก้อนมาต่อกันให้ได้อย่างนี้สิ
อ่า
นี่นะนี่ดูได้ง่าย
เพื่อ ของกูก็ได้ผมอะ
ผมหล่อนะเนี่ย
โอเคครับ ก็ของกระดาษแผ่น รู้สึกจะเบลอๆแล้วผม
สีโคตรหนัก
ขอโทษครับถ้าเกิดตอบไม่ดี
สีโคตรหนัก
สีโคตรหนักแม่
เริ่มจริงๆ
เอามาลอง นี่ทุกคนครับสีมันจะหนักจริงนะ สีมันแบบ
เดี๋ยวทำตามครูพร้อมยัง
ยัง
แรกๆสีมันจะแข็งไปนะทุกคน
พร้อมยังพร้อมยัง นวดนวดนวด ยึดเป็นโรงเรียนแล้ว นวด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 ดิ นวดดินมันจะนิ่ม
หนูเอาแค่ก้อนแค่นี้พอ
พร้อม
เสร็จแล้ว
นี่
แล้วส่งรูปให้ดูด้วยนะ
เนี่ยผม เหยียบเลยได้ไหม
วงกลมหนึ่งคือดินก้อนหนึ่งไหนพูดดิ
ผมยังจำได้เลยตอนคืนอ่ะ
วงกลมหนึ่งคือดินก้อนหนึ่ง
นะดูออกนะดูออกนะแบบฝึกดูออกนะเด็ก
นี่ครูนวดไปเลยสอง
อยู่ในบ้านอยู่ที่บ้าน
มีแบบเหรียญแบบ ให้แทนว่าหนูได้เหรียญแบบเนี่ย
เหรียญทองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้ใช่ครับ
แต่นี่มือหนูซ่อมเอง
แล้วครูเล่น โปครูเล่นโปกระตองได้ไหม มวยเขมรเนี่ยได้ไหม ต้องเป็นนะ
ได้นะต้องเป็นใช่ไหม
ตอนนี้เริ่มปั้นกันแล้วครับกำปั่น ต่อยอดลงสี เรียนวงจรสีเสร็จแล้วอันนี้วาดเรียนวันแรกวันสองอันนี้ครั้งที่สามวาดปั้นลงสีต้องเป็นแบบเดียวกันผมทิ้งแบบฝึกไว้ให้ดินก้อนหนึ่งคือวัตถุ หนึ่ง
วัตถุที่ไม่สำคัญ
วัตถุหนึ่งใช่ไหมดูออกใช่ไหม ต่อนี่เลยต่อจิ๊กซอว์ตามแบบฝึกเลย ได้สี่เหลี่ยมแล้วก็เอาวงกลมมาต่อวงกลมมาต่อ นี่นะดูข้อมือดีๆนะเด็กๆ การลงสี ควรให้ตรงกลางขาวใช่ไหมแต่ละช่อง กำปั่น แรงเงาอะ แรงเงาทีละช่องใช่ไหม
แม่ครูหนูเกลี่ยสีเข้ากันเฮ้ยหนูเกลี่ยดินน้ำมันเข้ากัน
โอเค นั่นแหละเกลี่ยดินมันเข้ากันก็เหมือนเกลี่ยสีเข้ากันแหละนะเด็กๆมันไปเหมือนกัน คิดว่ามันเป็นแค่ช่องหนึ่งต่อไปทีละช่องเหมือนตอนเราวาดรูปอะ โอ้กันมัน
หนูถอดนาฬิกาก่อนเลยดีกว่า
โอเคครับ โอเคครับสู้ๆเด็กๆ ตอนนี้คงต้องจบการสอนแล้ว
นี่หน่อยเนี่ยปั้น อย่างเงี้ยเนี่ย ปั้นอย่างนี้นี่หน่อย
เห็นไหมตรงไหนนูนก็ต่อไปแล้วก็เกลี่ยให้เนียนโอเคไหมมี
โอเคจ้ะหน่อยว้า ว
อันนี้ต้องมานะมากๆเลยคุณพ่อ โอเคครับอากระปั่นมาถ่ายรูปหน่อยครูขอจบการสอน
หนูอยากกินไอติมมากเลย
ให้ ออโต้ไป ปั้นต่อไหมครับคุณพ่อครับคุณพ่อรีบไหมครับหรือคอยให้เขาเสร็จนะ
ให้เสร็จไปเลย
ทำให้เสร็จเลย เล็กสองนิ้วกระปั่นมาถ่ายก่อน
เนี่ยครับ
ยืนอยู่เฉยๆยืนอยู่เฉยๆวันแรกวันสองวันสามต่อยอดงานปั้นวาดก็ให้เขาเรียนรู้
เรียนอยู่เลย วันสี่ วันสี่
แบบว่าช่องหนึ่งก็คือดินมันก้อนหนึ่งต่อกันพอต่อเสร็จแต่เด็กๆยังเด็กอยู่นะค่อยๆลูบไปนะพอต่อเสร็จเอานิ้วลูบไปนะพอต่อเสร็จแล้วนะออโต้เอ้ยเอาปั่นตีมือ แล้วเรื่องสีอย่าลืมนะครั้งหน้ามาจะทวนด้วยโอเคไหม สีขั้นที่หนึ่งมีอะไรผสมกันได้ไหม
ไม่ได้ต้องซื้อเอาจบ
<laughs> แล้วสีขั้นที่สองอ่ะ
ซื้อไม่ได้
สีขั้นที่สองแบบเอามาผสมเอา
สีขั้นที่อะไร
สีขั้นที่หนึ่งมาผสมกัน
ของสีขั้นที่สอง แล้วสีขั้นที่สามเอาสีอะไรนำหน้า
สีขั้นที่สาม
สี
สีขั้นที่สาม
ขั้นที่สองนำหน้าตามด้วยสีขั้นที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอเคครับต่อแล้วครูปล่อยกลับบ้านแล้ว แล้วกลับบ้านไปหาตัวการ์ตูนง่ายๆประกอบกันแล้วเกลี่ยให้เนียนโอเคไหม
ของแบบง่าย
ส่งการบ้านให้ดูด้วยนะ โอเคเก็บของคอยน้องแป๊บนึง ขอจบการสอน <laughs> อย่างนั้นขอจบเลยแล้วกันครับคุณพ่อครับ งั้นเดี๋ยวออโต้ก็เสร็จแล้วอ่ะคอยเดี๋ยวคอยถ่ายออโต้คอยถ่ายพี่น้องคู่กันเลย
เอาไม้บรรทัดอ่ะ
ใช้ไม้บรรทัดแล้วไม่ต่อใช้ไม้บรรทัดตัดแล้วเด็กๆ
สุดท้าย
เก็บผลงาน
ครับ
วันอาทิตย์หน้ามาต่องานใหม่ให้ครู
คุณเราจะห่อ
ไงคุณพ่อโทรก่อนนะครับเราก็อยากจะรู้ว่าเขาอยากวาดอะไรนะ ก็เป็นเรื่องเก่าๆแต่จะยากขึ้นเท่านั้นนะผมเตรียมตัวมาครับ
อยากวาดดูเลย
ขอวางตรงนี้ก่อนเดี๋ยวคุณพ่อเดี๋ยวถ่ายรูปเฮ้ยเด็กๆมาถ่ายรูปคู่กัน
วาดเท้าเลยมา
เอาพอมาถ่ายรูปคู่กันเอาโต้อย่าครูช่วย โอ้ย วันนี้เรียนยาวนานกันเหลือเกินเห็นไหมกระดูกข้อนี้จะต่อกับนิ้วก้อย มาถ่ายรูปคู่กันเด็กๆ
แซนด์วิช
เอาดินน้ำมัน
แซนด์วิชสดๆนะก็
วันที่หนึ่งอันนี้แบบฝึกให้เด็กๆไปทำที่บ้าน
โชว์
วางกับโต๊ะก็ได้ออโต้วางกับโต๊ะก็ได้
แป๊บนึง
แล้วชูสองนิ้วหน่อยชูสองนิ้วหน่อย
แป๊บนึงนะ
เขาว่า
ครับ
เขาให้ปั้นเป็นก้อนแล้วก็รูปเอาโต๊ะมันจะจับ
อันนี้รักไก่กันแล้ว
รัดไก่ไม่ได้
เริ่มขี้เกียจกันแล้ว มาเด็กๆถ่ายออโต้ก่อนไอ้ถ่ายกำปั่นก่อนกำปั่นสองนิ้วหน่อย
ยาก
โอเค ขอบคุณมากครับเดี๋ยวอย่าไปยืนเฉยๆออโต้สองนิ้วหน่อย
แป๊บนึงนะ
คู่หน่อยคู่หน่อย สองนิ้วหน่อยสองนิ้วหน่อย เอาไม่เห็นหน้าออโต้เลย โอเควันนี้เรียนเหนื่อยไหม
ไม่
โอเคครับขอจบการสอนเดี๋ยว
แกะจากกระดาษนะ
แจกคุณพ่อไปด้วยครับ
มันเหนื่อย มันเหนื่อย
บอกว่า ครับ จบการสอนเด็กๆน่ารักมากเลยยังไม่บอกผมยังไม่อยากเลิกเรียนแต่ผมมันเหนื่อยแล้ว
เด็กไม่มี
โอเคครับ
คุณเหนื่อย
เดี๋ยววันหลังให้คุณพ่อโทรหานะแล้วครูได้เตรียมตัว
จะไม่เอาเที่ยวหน้าเราจะเรียนงานอะไรดีงานปั้นต่อไหม
ครับ
งั้นปั้นต่อก็ได้
โอเคครับ
งั้นปั้นต่อให้จดแบบถึงขั้นสูง
แล้ว โอเคแล้วก็เตรียมตัวการ์ตูนที่อยากจะปั้นให้คุณพ่อส่งมาด้วยนะครับ
งั้นผมเอาแบบ
ครูจะได้แบบทำแบบฝึกมาเลยจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแบบปั้นตาม
ผมง่ายหน่อยนะ ใช่ผมง่าย
จะปั้นอะไรจะปั้นอะไร บอกครูอยากปั้นอะไร
ตัวการ์ตูนแบบมันเป็นตัวสีเหลือง
เอา
อยากปั้นกับฟ้า
ถ้าเกิดเอากันดั้มนี่ปั้นไปกันทั้งเดือนเลยถ้ากันดั้มเมื่อกี้ คงไม่ได้เด็กกันดั้ม
เอาปั้นอะไรเป็นหมาเป็นแมวเป็นอะไรก่อนก็ได้เป็น
โอเคครับขอหยุดอัดครับ
เอาเจ็ดรักดักดัก
สัตว์